สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะวันนี้วันจันทร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะวันนี้แน่นอนว่าอยู่กับดิฉันนยาแล้วก็ลุงแจ่มเช่นเคยนะคะเราจะเป็นยาสามัญประจำบ้านช่วยอาการแก้อาการเดือดเนื้อร้อนใจให้กับท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะบรรดาผู้ปกครองรวมถึงนักเรียนนักศึกษานะคะที่ยังเป็นเยาวชนวัยรุ่นอยู่จะต้องฟังเรื่องนี้ให้ดีๆนะคะเพราะว่าเรากำลังจะพูดถึงปัญหาสังคมค่ะเรื่องของการตั้งครรภ์การท้องในภาวะที่ไม่พร้อมนะคะ ถือว่าเป็นปัญหาที่ทุกๆคนจะต้องช่วยกันแก้นะคะแล้วก็วันนี้ดิฉันอยู่กับแขกรับเชิญที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลยนะคะท่านเป็นกุมารแพทย์ด้านเวชศาสตร์วัยรุ่นคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีอาจารย์แพทย์หญิงจิราพรอรุณากูลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะลุงแจมสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะก่อนจะไปคุยกันวันนี้อย่างที่บอกไปนะคะเรื่องของปัญหานี้ใหญ่มาก
อืม ครับเรื่องเด็กวัยใส
แล้วก็
เด็กวัยทีน
เด็กวัยใส
ท้องวัยทีน มีคำเยอะแยะเลยนะครับอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ ดูเหมือนว่าก็จะกลายเป็นปัญหา
ครับ
อื่นๆตามมาด้วยนะคะ
เห็นคุณนยาไปเจอของจริงมาเลยใช่ไหมเมื่อวานเสาร์วันอาทิตย์นี้เอง
ใช่ค่ะดิฉันบังเอิญแหมใจตรงกัน เมื่อวานนี้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปลงรายละเอียดคุยปัญหาคุยถึงสถานการณ์เราจะเปิดสายให้ผู้ชมนะคะโทรเข้ามาพูดคุยกันสดๆได้ตลอดทั้งรายการของวันนี้เลยนะคะ
ครับ ครับ
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก ค่ะทวนอีกครั้งนะคะเดี๋ยวทีมงานเอาเบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอให้นะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก ค่ะโทรมาพูดคุยหรือว่าสอบถามคุณหมอได้นะคะ
ครับ อืม เป็นไงครับ เห็นคุณหมอตอนนี้กำลังเผชิญที่โรงพยาบาลรามาโดยเฉพาะภาคของกุมารแพทย์ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
ค่ะ
กุมารแพทย์เนี่ยกำลังเผชิญกับ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นหน้าด่านเลย
ค่ะ
นะครับเด็กเด็กสมัยก่อนนี่กุมารแพทย์นี่จะดูแลเด็กทารกใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องดูแม่ของเด็กทารกด้วย เพราะแม่ของเด็กทารกนั้นก็ยังเด็ก
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับเป็นไงบ้างฮะ เห็นบอกว่าตอนนี้หนักมากเลย
ก็เราก็ดูแลเด็กกลุ่มนี้เยอะขึ้นนะคะก็ต้องบอกว่าจำนวนตัวเลขของเด็กที่เป็นแม่วัยรุ่น
ครับ
ก็คือแม่วัยรุ่นเนี่ยจริงๆก็คืออายุที่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี
ค่ะ
อืม
มาคลอดเนี่ยก็มีจำนวนมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ตามมา
อันนี้คุณหมอ
ฮะเห็นบอกว่าอาจารย์เจอครั้ง
ค่ะ
เด็กที่สุดนี้อายุแค่สิบเอ็ดเอง
ค่ะ ค่ะหลายปีก่อน
ครับเมื่อไหร่ฮะเป็นยังไงฮะตอนนั้น
ก็สักประมาณ สี่ห้า ปีก่อนนะคะ ก็มาด้วยประวัติคือจริงๆ
ค่ะ
คือยังไม่เคยมีประจำเดือนเลยอะค่ะก็
ค่ะ
ครับ
ก็
โอ้
มาอีกทีนึงก็คือตั้งครรภ์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สิบเอ็ด ขวบเท่านั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์เจอคุณหมอเจอลักษณะยังไงคะเป็นเพศสัมพันธ์ที่อยู่ในวัยรุ่นกันเองหรือว่าก็มีเรื่องของการถูกกระทำชำเราด้วย
ก็ค่ะก็โดย เอ่อมี มีหลากหลายรูปแบบค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีทั้งมีเพศสัมพันธ์กันเองกับเพื่อนกับแฟนอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าบางส่วนเนี่ยก็มีแบบเป็น เอ่อ การถูกข่มกระทำชำเราแบบถูกข่มขืน
ค่ะ
ก็อาจจะโดยทั้งคนในครอบครัวบ้างหรือกับเนี่ยค่ะเพื่อนนะคะหรือแฟน
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอย่างที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้ที่ได้คุยกัน
ค่ะก็ต้องบอกว่ามันก็มีตัวเลขที่เยอะมากขึ้น
ครับที่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าจำได้ไหมฮะ มีอยู่เคสหนึ่งที่กำลังอยู่ในศาลด้วย
ค่ะ
ก็คือว่าเด็กอายุสิบมสามหรือมสี่นี่เอง
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนเนี้ยถูกไปพ่อแม่เนี่ยไปแจ้งความว่า
ค่ะ
ถูกผู้ชายที่เป็นน้าอายุสี่สิบกว่าข่มขืนแล้วก็ท้อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็พาแม่เนี่ยก็พาเด็กไปทำแท้ง
อืม
ค่ะ
แต่ยังกลับเข้าไปเรียนได้อยู่
ค่ะ
อืมค่ะ
คดีก็ยังอยู่ในศาลอยู่เลย
อืม
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวนี้อายุแค่เท่าไหร่สิบสี่เองมหนึ่งหรือเท่าไหร่เนี่ยก็ก็ตั้งครรภ์แล้วอะ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องบอกว่าอย่าง
อืม
น่าจะเคยเห็นโฆษณาสสสกันใช่ไหมคะที่
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของแม่วัยรุ่นนะคะเราก็พบว่า
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย มีแม่วัยรุ่นเนี่ยเกือบ สองแสนห้าหมื่น รายนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าราย
โอ้โหคุณหมอย้ำตัวเลขอีกสักครั้ง
ต้องบอกว่าตัวเลข
เท่าไหร่นะ
นะเท่าไหร่นะคะ
สองแสนห้าหมื่น
สองแสนกว่าคนอ่ะเกือบสามแสนด้วยซ้ำสองแสนห้านะไม่ใช่สองแสนต้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ครึ่งหนึ่งก็ตัดสินใจที่จะยุติการตั้งครรภ์ อาจจะทำทั้งการทำแท้งที่ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยก็ตาม
ๆค่ะ ค่ะ
ห้าหมื่นกว่าคน
นะคะ
นี่ใช่ไหมฮะอาจารย์
ค่ะ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่ดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกปีนะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นของแม่คลอดบุตรนะคะ
ตัวอธิบายตัวเลขนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ที่แม่อายุ สิบถึงสิบเก้า ปีนะคะ ถ้าเทียบกันในร้อยละของหญิงที่มาคลอดทั้งหมดนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวเลขโดยทั่วไปขององค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาก็จะไม่อยากให้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของบ้านเราก็ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าตัวเลขมันมากขึ้นอย่างที่เมื่อกี้เทียบให้ฟังว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย จากการสำรวจของสสส เนี่ยก็พบว่ามีแม่ตั้งครรภ์อยู่สักประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าราย
อืม
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อ่ะ โทษทีค่ะ ห้าสิบสาม เนี่ย
ค่ะ
ฮะ
ก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยค่ะ สองแสนห้าหมื่น
อืม
ฮะ
ต้องบอกว่าตัวเลขมัน
อันนี้ตัวเลขสีแดงข้างล่างคืออะไรฮะ
คือสีแดงข้างล่างเนี่ยเป็นอายุที่น้อยที่สุดก็คือน้อยกว่า
สิบถึงสิบสี่
อ่า สิบถึงสิบสี่ ปีค่ะก็อยู่ประมาณร้อยละ
ก็คือประมาณสิบสี่ ปีใช่ไหมฮะที่ท้อง
ศูนย์จุดสี่ใช่ค่ะ
เอ่อ แล้วก็แต่แนวโน้มก็
แล้วพอร้อยละ สิบถึงค่ะ
ยังอยู่ในระดับที่พอสมควร
สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
มากขึ้น
พอ สิบ น้อยหมายถึงว่าอายุนะคะ
สิบถึงสิบเก้า
น้อยกว่า สิบเก้า ปีก็อยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ครับ
ก็ต้องถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะอะค่ะ เพราะว่า
อืม
ตัวเลขที่ควรจะเป็นเนี่ยไม่ควรเกินสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตัวเลขนี้นี่สะท้อนอะไรได้คะคุณหมอคะ
ก็สะท้อนให้เห็นว่าเราพบปัญหาเรื่องแม่ตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเยอะขึ้น
ค่ะ
นะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็น เป็นปัญหาที่ทุกๆคนในสังคมเนี่ยคงจะต้อง เอ่อมาเผชิญนะ
ครับ
ค่ะ
คะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลเด็ก
ครับ
ที่ไม่พร้อม หรือเด็กที่เติบโตมากับครอบครัวที่ไม่พร้อม
อืม ครับ
ที่จะให้การดูแลลูก
ค่ะที่คุณหมอเจอเป็นเคสที่มา
โรงพยาบาล
รักษามาแจ้งถึงโรงพยาบาลเนี่ยแสดงว่าก็ก็จะมีทั้ง
ค่ะ
รักษาไว้ รักษาครรภ์ไว้กับกรณีแท้งด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเราก็เราก็มี
มียังไงบ้างคะปัญหา
ก็คือมี
ค่ะ
ทุกรูปแบบค่ะ ก็มีตั้งแต่ว่าตั้งต้องการที่จะตั้งครรภ์ต่อนะคะด้วยความที่อาจจะไม่อยากทำแท้ง
<chuckles> ทุกรูปแบบ ครับ
กลัวบาปหรืออะไรก็ตาม
อืม
อันนี้เราก็ช่วยกันดูแลนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นแม่
ครับ
ค่ะ
ได้นะคะ ที่มีคุณภาพนะคะ
อืม
แล้วเราก็เจอประเภทที่แบบไม่สามารถที่จะดูแลลูกได้จริงๆ อย่างเช่น
อืม
อายุ สิบสาม ยังเรียนหนังสืออยู่มสอง
โอ้แน่นอน
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ประเมินด้านความพร้อม แล้วก็เราก็มีทีมแพทย์ในการช่วยเหลือดูแล
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ มีดูแลจนถึงระดับไหนยังไงบ้างคะ
คือเราก็ดูแลตั้งแต่ คือเราก็ร่วมกับหมอสูนะคะ คือคลินิกที่หมอทำเนี่ยก็เป็นคลินิกแม่วัยรุ่น
ค่ะ
ก็คือร่วมกับทำงานร่วมกับสูติแพทย์ สูติแพทย์ก็จะดูแลเรื่องการฝากท้อง
ค่ะ
การฝากครรภ์นะคะ ทางเราก็ประเมินสภาพจิตใจ
ครับ
เพราะเราพบว่าการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเนี่ยส่งผลกระทบหลายอย่างมากเลย
อืม
อืม
กับตัวแม่เองที่ตั้งครรภ์ แล้วก็ตัดสินใจไม่ว่าจะตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์หรือตัดสินใจที่จะตั้งครรภ์ต่อ
ค่ะ ค่ะ
หรือมีบุตรเนี่ยล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบทั้งสิ้น เพราะว่าเป็นสิ่งที่ร้อยละแปดสิบเนี่ยของการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเนี่ยแม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะตั้งครรภ์
อืม
นะคะ เพราะ
อืม
ส่วนใหญ่
ฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องเผชิญกับปัญหา
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ทั้งร้อยเลย
นะคะ
เกือบทั้งร้อยด้วยซ้ำ
ก็คือเกือบก็เนี่ยค่ะร้อยละแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือเป็นการตั้งครรภ์แบบไม่ตั้งใจ
ค่ะ
ไม่ตั้งใจแต่มันเยอะขึ้นเรื่อยๆสิฮะใช่ไหม
อืม
ก็
ดูตัวเลขเมื่อสักครู่นี้
ก็ก็เพราะว่า
ไม่ตั้งใจมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ตั้งใจมาก <laughs> ก็คือ
ใช่ไหมฮะ
อันนี้มันก็สัมพันธ์กับเรื่องของอัตราการมีเพศสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
อ๋อครับ
เวลาที่มีเพศสัมพันธ์มากขึ้นนะคะเด็กก็แต่พอมีความรู้ทางด้านเพศศึกษาน้อยลง
อืม ครับ
หรือว่ามีไม่ไม่ไม่พอนะคะหรือมีความเชื่อในด้านการดูคุมกำเนิดการดูแลตัวเองที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็ทำให้มีอัตราการตั้งครรภ์ที่มากตาม
ค่ะ
อันนี้อาจารย์กำลังทำอะไรฮะ
ไปกับอัตราการมีเพศสัมพันธ์
อันนี้
อันนี้ก็เป็นการตรวจนะคะอันนี้ก็เป็นภาพในคลินิกนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแม่ใช่ไหมฮะที่ตั้งครรภ์
นี่ก็ต้องบอกเป็นภาพค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นคุณแม่
มี
คือเราก็ถ่ายจากทางด้านหลังนี้เราขออนุญาต
อืม
ค่ะอันนี้พาบุตรสาวมา
แล้วนะคะ ก็มาปรึกษา
อันนี้คือกรณีท้องไม่พร้อมเหมือนกัน
ค่ะ
ตั้งครรภ์ไม่พร้อม
ค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เราจะทำทำอะไรก่อนครับเวลาที่เด็กท้องอันนี้
ก็นี่ก็เป็นเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ เราก็จะประเมินค่ะประเมินสภาพจิตใจนะคะ
ครับ
ประเมินศักยภาพในการเลี้ยงดูว่าว่าเขาจะ
อืม
มีความสามารถในการเลี้ยงดูได้อย่างไรนะคะนอกจาก
ครับ
ค่ะ
นี้เนี่ยเราก็มีการประเมินหลักๆเลยก็คือเรื่องของโรคซึมเศร้าเพราะเราเจอได้เกือบที่รามาเองเราเคยทำเก็บข้อมูลวิจัยนะคะเราเจอว่า
อืม อ๋อ
เด็กเนี่ยมีภาวะซึมเศร้าถึงเกือบละร้อยละยี่สิบห้า
ค่ะ คุณหมอไม่ได้ดูแค่เรื่องของร่างกายความพร้อม อ่า ไปตรวจอายุครรภ์เท่านั้น
ค่ะแต่อันนั้นเนี่ยหมอสูทางหมอสูก็จะดูเป็นหลัก
ดูจิตใจด้วย ค่ะ ค่ะ
อืม
ทางด้านว่าอายุครรภ์เป็นยังไงบ้างนะคะลูกโตแบบเจริญตามอายุครรภ์ดีไหมแต่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเราเนี่ยก็จะดูทางด้านจิตใจสภาพสังคมเป็นหลัก
อืม จิตใจสำคัญไม่
อืม
ค่ะ
น้อยเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณแม่ที่มีความเครียดนะคะลูกเนี่ยที่อยู่ในท้องนี่ก็ต้องได้รับผลกระทบตรงนั้นไปด้วย
ค่ะสำหรับคุณแม่ที่ยังเด็กอยู่เนี่ย ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเราก็มีการดูแลไปถึงครอบครัวของพ่อแม่นะคะเพราะว่าตัวเด็กเองเวลาที่ตั้งครรภ์แล้วไม่พร้อมก็มีผลกระทบกับเนี่ยค่ะบางครอบครัวก็ไล่ลูกออกจากบ้านนะคะบางครอบครัวก็ส่งลูกไปอยู่
อืม
จังหวัดอื่น เพราะว่าอับอายคนรอบบ้าน
ค่ะ ค่ะ
อืม
บางครอบครัวพ่อแม่โกรธมากนะคะ
อืม
เด็กก็เข้าบ้านไม่ได้ คือเราก็เจอปัญหาตรงนี้ตามมา
ค่ะ
นอกจากนี้ปัญหากับคู่นะคะ เด็กหลายคนพอท้องปั๊บ แฟนก็ชิ่งนะคะอ่าก็แบบเอ้ย
อาเลิกรากันไป
อืม
หนีหายติดต่อไม่ได้
ภาษาวัยรุ่นอย่างที่อาจาคุณหมอบอกชิ่งหนี
อ่า ชิ่งหนีไปนะคะ
ค่ะ
งั้น
ครับ
เด็กวัยรุ่นที่ตั้งครรภ์เองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
อืม
นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราประเมินตัวเด็กวัยรุ่นนะคะ เราดูแลสภาพจิตใจ
ครับ
เราประเมินครอบครัวนะคะ เพื่ออย่างน้อยเนี่ยเราก็จะประเมินเรื่องของศักยภาพในการที่จะดูแลเด็ก เพราะว่าเด็กที่เกิดมาเนี่ยพอพูดจริงๆตัวของเด็กเอง
ค่ะ
สิบสาม สิบสี่ เนี่ยเขาก็เลี้ยงได้ยากมากนะคะ สถานะทางการเงินก็ไม่มีรายได้
อืม
ยังเรียนหนังสือ เพราะฉะนั้น
อาชีพก็ไม่มี
ครอบอาชีพก็ไม่มีมันครอบครัว
สามีก็ไม่มี
อืม ส่วนใหญ่ไป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ตกอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่
ก็ทิ้ง
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณตาคุณ
แหละ
อืม
ยาย คุณปู่คุณย่า
ค่ะ
ก็จะเป็นคนที่เรากำลังเราก็ต้องมองดูว่าอาจจะมีศักยภาพในการเข้ามา
ค่ะ
อย่างเด็กขนาดนี้อายุสักเท่าไร
ช่วยเหลือ
สิบสามสิบสี่ ไหม
ก็น่าจะประมาณ สิบห้า สิบหกค่ะค่ะอันนี้เราก็เป็นทีมที่มาทำงานร่วมกันนะคะ
สิบห้า สิบหกอืม
แล้วก็มา
ค่ะ
ครับ
มีนักสังคมสงเคราะห์นะคะมีกุมารแพทย์นะคะ
อืม ครับ
มีพยาบาลนะคะ มีนักจิตวิทยา
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็บางครั้งเราก็มีจิตแพทย์ก็เข้ามาร่วมด้วย
เด็กพวกนี้จะถูกไล่ออกจาก ออก ไล่ออกจากบ้านก็มี ไล่ออกจากโรงเรียนด้วยไหมครับ?
ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานศึกษาค่ะ
ครับ
คือบางสถานศึกษาก็แบบชัดเจนเลยว่าถ้าท้องเนี่ย
ออกเลย
เรียนต่อไม่ได้
อืม
เราก็มีการประสานกับทางโรงเรียนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ชี้แจงกับทางโรงเรียนให้เห็นประโยชน์ถึงการที่เด็กกลุ่มนี้เนี่ยจะยังได้รับการช่วยเหลือต่อเนื่อง เพราะลองนึกภาพดูว่าเด็กคนหนึ่งที่มีความไม่พร้อมอยู่แล้ว
อืม
ต้องมาตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ เราต้องดูแลเด็กหนึ่งคนเนี่ย ถ้าเรายังไม่ให้เขาได้รับการศึกษาอีก ตัวเขาไม่มีการศึกษาต่อเนื่อง
อืม
ค่ะ
นึกภาพว่าแล้วเด็กที่อนาคตที่จะดูแลเด็กอีกหนึ่งคนที่เกิดมาเนี่ย
อนาคต ค่ะ
ครับ
มันก็ไปได้ยาก
มี
แต่เด็ก
ซึ่ง
ผลกระทบแน่นอน
เหล่านี้เขาเรียกอะไร ท้องแรกใช่ไหมครับ ท้องนี่จะมองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ค่อยเห็น ไม่เห็นเท่าไร บางคนนี่สามารถที่จะเรียนอยู่ได้จนกระทั่งอีกสอง
อากลับไปเรียนได้
สัปดาห์จะคลอดอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม?
มีใช่ไหมคะกรณีแบบนี้?
ค่ะหมอก็มี หมอก็มีเคสหลายเคสที่โรงเรียนก็ยินดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เด็กมาเรียนหนังสือได้
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเด็ก ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวที่เขา
อืม
ค่ะ
ตั้งครรภ์หรืออะไรก็ตาม คุณครูก็ไม่ได้เอามาพูดทำให้เด็กคนอื่นรับรู้มาล้อมาอะไรนะคะ ก็หลายโรงเรียนเนี่ยเด็กก็สามารถเรียนจนเกือบใกล้คลอดได้เลย
ค่ะ
อืม
แล้วหลังจากคลอดเสร็จ ถ้ามีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายช่วยดูแลหลาน เด็กคนเหล่านี้ก็กลับไปเรียนหนังสือได้
ค่ะ
ต้องบอกว่าหลาย
แล้วพ่อพ่อของเด็กคนนี้เป็นเพื่อนนักเรียนหรือเปล่า?
ๆครั้ง โดยส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนนักเรียน มีมีหลาย
อืม
เยอะมากค่ะ มันมีหลากหลายรูปแบบ
มีมีหลากหลายรูปแบบ
ค่ะมีทั้ง
พอที่ที่เจอมีใครบ้างครับ?
โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนหรือ
เพื่อนนักเรียน
เพื่อนด้วยกัน
แฟนค่ะ
ด้วยกัน
ตอนนี้ต้องเจอบอก
อืม
ซึ่งซึ่งยังไงก็เลี้ยงครอบครัวไม่ได้แน่นอน
ต้องบอกว่าเจออย่างนั้นเยอะ ค่ะเพราะว่าก็ยังเด็กด้วยกันทั้งคู่
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าง อ่า ม. หนึ่ง พ่ออยู่ ม. สอง หรือ ม. หนึ่ง ด้วยกัน อย่างเงี้ย
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืม ดูจากจะ
หรือบางทีก็เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียน
อืม
แต่ว่าก็ยังเนี่ยค่ะก็ยังเด็กมากค่ะ
เด็กเหมือนกัน เป็นรุ่นพี่ เป็น คนใกล้ชิดมีไหมฮะ
ค่ะก็ก็ถ้าถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นกรณีจากคนใกล้ชิดอย่างเช่นพ่อเลี้ยงพ่อ
อืม
ค่ะ
พี่นะลุงป้าน้าอาทั้งลุงอะไรเนี่ยทั้งหลายเนี่ย ส่วนใหญ่พวกนี้ถ้าคือทางกฎหมายเนี่ยเราก็ให้ยุติการตั้งครรภ์ได้
อืมอันนี้เป็น
อืม
นะคะเพราะว่าเป็นไปตามกฎหมาย
ไปตามกฎหมายอันนี้เป็น เรื่องของการ
การยุติการตั้งครรภ์ค่ะ
ยุติการตั้งครรภ์หรือภาษาว่าเราก็ทำแท้งนั่นแหละอย่างถูก
ทำแท้งแบบถูก
ฮะ
กฎหมาย
กฎหมายค่ะ
นะคะ
เพราะว่าถือว่าเด็กคนนี้ก็ได้รับผลกระทบทางจิตใจมากแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะคะเขาก็ไม่ควรที่จะต้องมาเผชิญกับปัญหาที่ตามมาโดยที่เขาไม่ได้เป็นผู้ก่อค่ะ
เห็นคุณหมอบอกว่าอายุสิบเจ็ดบางคนท้องมาแล้วสี่ครั้ง
ค่ะเราก็เคยเจอเหมือนกันค่ะ
เคยเจอใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ท้องและท้องอีกท้องท้องแล้วก็ท้องอีกเนี่ยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นปัญหาเนี่ยอยู่ที่ที่ไหนคะเนี่ยต้องต้องถามอย่างนี้เลยดีกว่า
อืม
ตอนแรกเวลาที่เราฟังนะคะ
นะคะตัวเด็ก ผู้ปกครองไม่ได้ใกล้ชิดเพราะว่าเกิดปัญหาซ้ำๆ ต่อเนื่องกัน
หมายถึงเฉพาะในเด็กคนนี้ใช่ไหมคะตอนแรกเวลาเราฟังเราก็โหเนี่ยสิบเจ็ดท้องมาได้ต้องสี่ครั้งใช่ไหมคะหลายคนฟังอาจจะรู้สึกอย่างนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคนที่ทำงานอยู่ตรงนี้หลายคนคงจะรู้เลยอะค่ะว่า
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเด็กที่เราเจอเนี่ยก็เป็นเพียงผลลัพธ์
ค่ะ
ของของสภาพแวดล้อม แล้วก็สังคมรอบตัวที่เขาอยู่นะคะถามหมอว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เด็กมามีผลกระทบแบบนี้นะคะหมอตอบเลยว่า
อืม ครับ
ตัวของเด็กวัยรุ่นเองเนี่ยก็เป็นวัยที่มีความเสี่ยงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็อธิบายได้จากปัจจัยทางชีวภาพเราพบว่าสมองของวัยรุ่นเนี่ย เขายังพัฒนาได้ไม่ดีโดยเฉพาะในส่วนสมองที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมการคิด
อืม การตัดสินใจต่างๆค่ะ
การตัดสินใจการมองผลกระทบที่ตามมาการวางแผนการเรียนรู้จากความผิดพลาดเราพบว่าสมองส่วนนี้เนี่ยยังพัฒนาได้ไม่ดีและสมองส่วนที่พัฒนาดีกว่าคือสมองส่วน
ค่ะ
ความอยาก นะคะก็คือสมองส่วนกลางซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเป็นการวิจัยทางการแพทย์ซึ่งพ้นค้นพบไม่เกินสิบปีที่ผ่านมานี้เอง
อืม
อืม
มันเป็นวิทยาการทางการแพทย์ที่ที่พัฒนาขึ้นเราสามารถจะเห็นการทำงานของสมองหรือการใช้ functional เขาเรียกว่าเป็น functional เอ็ม อาร์ ไอ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นเครื่องสแกนสมองนะคะที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเขาสามารถจะเห็นได้เลยว่าเวลาที่เราคิดเรื่องนี้ เวลาที่เด็กคนหนึ่งคิดเรื่องนี้สมองส่วนไหนกระตุ้น
อืม
แล้วเขาก็พบว่าในเด็กวัยรุ่นเนี่ยสมองส่วนการคิดเนี่ยมันยังพัฒนาได้ไม่ดี
อืม อืม
แต่สมองส่วนความอยากรู้อยากเห็นอยากลองความหลงไหลความอะไรที่เป็นเหมือนสัญชาตญาณดิบเนี่ยนะคะมันพัฒนาดีกว่ามากในวัยรุ่นมัน
อ๋อเราเคยเคยได้ยิน
ค่ะ
อืม
แต่แบบเป็นรูปธรรมเคยได้ยินว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยคึกคะนองอ่ะเรารู้แค่นั้น
อ่าแล้วคนก็จะมองว่าเป็นวัยแห่งฮอร์โมนเดือด
ค่ะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอธิบายได้ทางปัจจัยทางชีวภาพ
เพิ่งได้ยินจากคุณหมอนี่แหละว่า
ครับ
ค่ะ
อธิบายจากทางการแพทย์ได้เลย
อืม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นมันจะเทียบอย่างนี้ค่ะเหมือนเราเห็นเด็กหนึ่งขวบที่เรารู้ว่าเขาจะเดินได้แต่เขายังวิ่งไม่คล่องมัน เด็กหนึ่งขวบถ้าวิ่งเนี่ยก็ล้มแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ เพราะว่าสมองทำได้แค่นี้จริงๆค่ะสมองส่วนกล้ามเนื้อของเขาเนี่ยพัฒนาได้เต็มที่เท่านี้
ค่ะ อืม
ครับ
วัยรุ่นเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อืม
มันวัยรุ่นก็สมองส่วนการคิดเนี่ยเขาก็พัฒนาได้ไม่ดี
ค่ะ
เด็กที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่เอื้อ
ครับ
อยู่กับการสั่งสอนของพ่อแม่การดูแลที่ใกล้ชิด ครูบาอาจารย์ที่ช่วยเหลือดูแลดี สมองส่วนหน้าพัฒนาไปได้ดี ปัจจัยเสี่ยงก็น้อย แต่เด็กหลายคนที่สภาพสังคมไม่เอื้อนะ
อืม
ครับ
คะพ่อแม่ครอบครัวก็แตกแยกนะคะ ไม่มีเวลาดูแล อยู่กับปู่ย่าตายายที่อาจจะแก็บห่างกันค่อนข้างเยอะนะคะ อยู่กับโรงเรียนที่อาจจะไม่เอื้อมากนะคะ ในการที่ทำให้เขารู้สึกเติบโตมาอย่างกัน รู้สึกมีตระหนักถึงคุณค่าของตัวเอง เห็นตัวเองมีความสำคัญเนี่ย เด็กเหล่านี้เราก็พบว่าเขาก็มีความเสี่ยงค่อนข้างมาก
ค่ะ
ครับ
ฟังคุณหมอแล้วหลายปัจจัยเหมือนกันนะคะ
นอกจากนี้ใช่ค่ะ สื่ออีกนะคะ สภาพ
ค่ะ
อืม
แวดล้อม สื่อสังคมที่เปลี่ยนไปเนี่ย
ค่ะ
เอาใครมีลูกที่ฮอร์โมนเดือดนะจะจะมาปรึกษาอาจารย์
ก็เป็นปัจจัยเสี่ยง
อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะอาจารย์คุณหมอคะ
ก็ได้นะครับตอนนี้ ใช่ไหมฮะ
ก็จริงๆหมอก็ดูที่คลินิกวัยรุ่นนะคะ
ขออีกรอบ ค่ะ
ครับ
ที่
อืม
รามาธิบดี
ค่ะ
ก็เราดูตั้งแต่ สิบปีขึ้นไปจนถึงยี่สิบเอ็ด
ครับ โทรมาถามตอนนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
อยู่กับเรานะฮอร์โมนเดือดเอาไม่อยู่เนี่ย
มาตอนนี้เลยดีกว่านะคะ หลายๆคนผู้ปกครองอาจจะนั่งฟังแล้วร้อนๆหนาวๆเอ๊ะบุตรบุตรของเราลูกหลานของเราจะเป็นเหมือนที่เป็นข่าวเป็นข่าวไหมนะจะเกิดปัญหานี้กับลูกหลานขึ้นไหมท้องไม่พร้อมนะคะหรือว่าจริงๆลูกชายก็เหมือนกันนะคะก็จะต้องระมัดระวัง
ใช่ไหมฮะ ใช่ อืม ครับ แต่ป๊อปสูงนะต้องสองแสนห้าเนี่ยถือว่าสูง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มากเลยนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้านะคะมาดูกันต่อว่าในส่วนนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ที่คุณหมอมาดูในหลังจากเกิดเหตุแล้วจะเรียกว่าดูปลายเหตุด้วยซ้ำนะคะเราจะต้องไป
อืม ครับ ฮะ
ค่ะ
แก้ส่วนไหนยังไงคุณหมอก็จะมีวิธีบอกเหมือนกัน
ครับ
จะต้องระวังอะไรบ้างนะคะพักสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาลุงแจ่มออนแอร์ค่ะ